ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ตลาดกลางคืนที่หลวงพระบาง ป้าออจะพาเพื่อนๆเดินชมตลาดกลางคืนนะคะ ว่าเขามีอะไรให้เราจับจ่ายใช้สอยบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูป้ายค่ะ อ่านว่าตลาดกลางคืนนครหลวงพระบาง ไนท์ อ่าไม่ใช่นะคะ หลวงพระบาง Night Market นะคะ เราเริ่มเดินกันตั้งแต่จุดนี้เลยนะคะก็ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นของสวยๆงามๆสำหรับผู้หญิงก็มีเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องประดับกำไลต่างหูนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เนื้อผ้าเขาก็จะเป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆนะคะ ค่ะ ก็ไม่ถูกใจป้าออสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ใช่เสื้อผ้าไวสำหรับป้าออนะคะ แต่ก็พาเพื่อนๆเดินเพลินๆชมตลาดกันเพลินๆนะคะอ่าไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเราก็ชมด้วยสายตานะคะว่าในตลาดหลวงพระบางตลาดกลางคืนเนี่ยเขาขายอะไรกันบ้าง ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ จุดนี้เขาจะเป็นโซนค่ะ ป้าออเดินชมนะคะ ชมไปคิดไปค่ะ ป้าออเห็นเขากว่าจะจัดร้านเสร็จนะคะ เพิ่งมานะคะ เพราะว่าเป็นกลางคืนค่ะ ชมไปจัดของไปป้าออก็สงสัยว่าในแต่ละคืนเนี่ยเขาจะขายได้มั่งไหมนะคะ ก็สงสารนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะขายหรือเปล่าจัดเสร็จแล้วก็มืดคนก็นักท่องเที่ยวก็ยังไม่มากนะเขาน้อยอยู่นะคะ เขาก็จัดจนเต็มร้านนะคะก็น่าเห็นใจนะคะ ก็นักท่องเที่ยวบ้านเราก็ไม่ค่อยซื้อป้าออดูแล้วค่ะ เพราะว่าของบ้านเราจะดีกว่านะคะ คุณภาพจะดีกว่า นอกจากว่าจะซื้อแบบเล็กๆเป็นของฝากกระจุกกระจิกนั่นได้ค่ะ ไหนๆเราก็มาเดินแล้วนะคะ ก็เดินให้ทั่วทั่ว เผื่อว่ามีของแปลกๆถูกตาถูกตาถูกใจเราในบ้านเราไม่มีนะคะ ก็เดินดูให้มันทั่วค่ะเผื่ออาจจะเจออะไรที่มันปิ๊งและก็อยากได้นะคะ ค่ะ อย่างที่ว่านะคะ โซนนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้าผ้าถุง ผ้าถุงลาวนะคะ ค่ะ ผ้าถุงลาว และก็ผ้าเสื้อผ้าใส่เล่น อันนี้ก็เป็นพวกภาพวาดนะคะ ภาพวาดก็ยังไม่ปิ๊งสำหรับสายตาป้าออนะคะ ค่ะ อันนี้ก็กระโปรงชาวเขาค่ะ เสื้อผ้าสำหรับเดินอะไรเล่นๆนะคะ นี่ก็พวกกระเป๋าที่ใช้ใส่กระตังนะคะ อ่า แล้วก็พาส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้ก็ผ้าลาว ผ้าถุงลาวค่ะ โซนนี้จะเสื้อผ้าหมดเลย เดี๋ยวป้าออก็จะเดินให้สุดนะคะ สุดขอบตรงนี้ นี่ก็หมวกนะคะ หมวกนักท่องเที่ยว บางคนก็ ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าบางที่เขาห้ามใส่หมวกนะคะ ร่มนะคะ ร่ม อันนี้ก็ร่มลาวนะคะ ผ้าถุงลาว ร่มลาว ส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าที่ผลิตในบ้านเมืองลาวทั้งนั้นนะคะ ที่เห็นเห็นนะคะ ดูออกเลยว่าเป็นของที่ผลิตจากที่ไหนนะคะ ส่วนฝั่งขวามือก็เป็นภาชนะ ภาชนะที่ทำเป็นตะกร้านะคะ อ่า อันนี้ก็พวกผ้าพันคอ เป็นเซรามิกอะค่ะ อปอดูถามเขาอะค่ะเป็นไม้นะคะ
ค่ะ ยังไม่ซื้ออันนี้เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
บางทีก็เป็นไม้แล้วก็มาทาสีนะคะ
ตะกร้า
มาทาสีเป็นตะกร้าหิ้ว
สวยจัง
ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
สวยจังแต่พกพายาก
เหมาะสำหรับคนลาวนะคะ แต่คนไทยไม่ค่อยนิยมถือกันค่ะ อ่า ตรงนี้ก็มาดูกันต่อกันไปเลย ต่อกันไปเลยนะคะ นี่ก็ส่วนใหญ่จะขายแบกระดินนะคะ เขาเรียกเขาเรียกว่าปูเสื่อแบเหมือนบ้านเราโบราณจะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็จะวางบนโต๊ะแล้ว วางบนห้างร้านแล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นตลาดนัดก็จะวางข้างบนนะคะ จัดโต๊ะจัดอะไรวางนะคะ น้อยนักที่จะวางบนพื้นค่ะ อ่า นี่เราก็ดูกันเพลินๆกันต่อไปนะคะ ป้าออก็พูดไปเพื่อนๆก็ดูไป หลังจากนั้นป้าออก็มาแวะโซนอาหารนะคะ เพราะว่าท้องมันเริ่มหิวแล้วค่ะ ก็มาหาดูว่าอะไรบ้างที่จะทานได้ ส่วนใหญ่ป้าออทานไม่ค่อยได้ค่ะ บอกกันตรงๆเลยนะคะ ค่ะ ป้าออทานไม่ค่อยได้ เดินไปแล้วก็แวบมาดูกะลา อันนี้ทำด้วยกะลามะพร้าวนะคะ ก็มาทาสีก็อันหนึ่งหนึ่งร้อยบาท คิดเป็นเงินไทยแล้วป้าออถามนะคะ ก็คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็เป็นค่าฝีมือก็พอโอเคแหละค่ะนะคะ ค่ะ ป้าออก็จอดดูลายต่างๆค่ะ เอ่อ ทางนี้ก็เป็นกระโปรงอีกแล้ว เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ เสื้อผ้าเยอะมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดหน้า เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ แล้วก็กระเป๋าเย็บเล็กๆ ตอนนี้ก็มาเจอตลาดของกินแล้วนะคะ จะส่องของกินดูสักหน่อยว่าจะกินอะไรดี จะกินอะไรดี
จะส่องให้เพื่อนๆดูป้ายชื่ออาหารนะคะ
ติ่มซำ
ร้านป๋อมแปมติ่มซำ
ร้านนี้ติ่มซำ
บางทีก็อ่านผิดๆขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการสะกดนะคะ ตัวอักษรไม่สันทัดสักเท่าไหร่ค่ะ ขอจบคลิปนี้ทานอาหารก่อนนะคะ แล้วติดตามป้าออตอนต่อไปนะคะ